นี่ราคาโคตรถูกครับ เข้ามาใหม่เป็นปี 19 ครับ ผลิตปลายปี จดทะเบียนปี 20 ราคาแค่ 639,000 นะ ได้โฉมนี้ TNGA แล้ว ฟังก์ชันมันครบเลยนะ มี blind spot monitor ครับ และภายในสภาพแทบไม่ช้ำเลยนะมี cruise control นะครับกล้องถอยจอสกิน wireless charger และรถมือเดียวด้วยคันนี้ ใครสนใจ Camry ครับ สภาพดีราคาถูกๆ ผมแนะนำคันนี้ แลกรับเข้าใหม่แต่สภาพกริบเลย ราคาถูกผ่อนแค่ 10,000 กับอีก 700 บาทตลอดสัญญา รับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ 1 ปีจากศูนย์บริการโตโยต้าทั่วไทย สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์46 แห่งนี้ วันนี้มีรถเข้ามาเยอะเลยนะมีทั้ง Camry มีทั้ง Altis ครับ แล้วก็ Corolla Cross ก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน หารถมือ 2 นะครับ เก๋งใหญ่เก๋งกลางนะครับ หรือ SUV crossover แบบนี้ มาได้เลยที่เพชรยนต์ครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ ทุกรุ่นรวมกันมากกว่า 500 คันนะครับ ทุกคันคัดรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ได้รถสวยสภาพดีนะ และทุกคันนะครับ ตรวจรถให้คุณ 215 จุดโดยชิค หรือถ้าเป็น Apple Auction เขาจะตรวจ 274 จุดครับ ตรวจเสร็จออกเอกสารใบ cer ใบการันตีให้คุณเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างคือช่วงนี้ครับโปร 10/10 ยังมีอยู่นะเครื่องยนต์เบนซินล้วนแบบนี้ 2.0 รุ่น G แบบนี้ ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ 1 ปีจากศูนย์บริการให้คุณเลยก็คือ ซื้อ Toyota ครับเข้าศูนย์ Toyota ซื้อ Honda เข้าศูนย์ Honda ซื้อนิสสันเข้าศูนย์นิสสันได้เลยนะ ตามยี่ห้อของเขานะครับเข้าบริการได้ทั่วไทยครับ 1 ปีหรือ 20,000 โล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะสนใจทักมาได้ครับ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะโทรเข้าเบอร์นี้ add ไลน์ ID นี้ ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ ให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดสำหรับพี่ๆอย่างแน่นอนนะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ เป็น Camry ราคาถูก เป็น Camry ที่เป็นปี 19 ครับ ผลิตปลายปี รถผู้บริหารมือเดียวประวาศูนย์ครับ 2.0 รุ่น G สภาพดีนะ แลกรับเข้าใหม่คุณดูดิสวยเลยนะเซ็นเซอร์หน้า 2 เซ็นเซอร์หลัง 4 นะกันชนหน้าครับเป็นสีออกเทา glossy และมีไฟตัดหมอกแบบ LED ไฟหน้าก็ LED โปรเจคเตอร์ครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับรถหรูระดับผู้บริหารออกมาใหม่1,450,000 1,450,000นะครับตอนนี้ราคาดี แค่นะย้ำเลยว่าแค่เลย 639,000 เลขไมล์ประมาณ170,000ครับถือว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับไมล์แสนกลางๆแต่คุณได้รถสวยคุณภาพดีครับหรูหราระดับ Camry แบบนี้ไปใช้งานต่อเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับหมดสัญญาเช่าเช็คศูนย์ครบเลยนะคันนี้เข้าไปดูภายในตัวรถใบปอศูนย์เป็นปึกเลยอะนะครับไว้วางใจได้นะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไม่ตรวจรถให้คุณฟรีออกใบ cer ใบการันตีให้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ 2% กว่านะทักมาปรึกษาได้ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างปรึกษาฟรีไม่คิดเงินนะครับด้านนี้นี่โป่งซุ้มล้อแน่ชิดสนิทครับล้อแม็ก16 นิ้วดิสเบรก4ล้อได้ยางดันลอปครับนะยางยังดูใหม่อยู่เลยคุณยางปี 25 ใหม่วันนี้ก็ ต้องแกะซองนะครับ แกะพลาสติกนะครับเอามาใส่ใหม่นะครับ ได้ยางปี 25 คุณนะยางดันลอปดอกยางเหลือเยอะเลย ยางใหม่ปี 25 ของยี่ห้อดันลอปนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับ body ด้านข้างคุณดูดิ สวยกริบมากนะ แลกรับเข้าใหม่ได้สภาพนี้ผมว่าเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะครับ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าแบบออโต้มีไฟเลี้ยวด้านข้างในตัวแล้ว นี่มีตรงนี้ด้วย blind spot monitor เวลาใครจะมาแซงนะ จะมีไฟโชว์ขึ้นเตือนนะ ตั้งให้มันเป็นเสียง ขึ้นเตือนก็ได้นะครับสันเหลี่ยมคมประตูสวยๆเลยนะรับประกันนะครับ ได้รถเกรด A นะแบบที่เพชรยนต์แบบนี้นะครับแลกรับเข้าใหม่สภาพดีโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายแบบ LED Light Guide มีเซ็นเซอร์หลังให้ 4 จุดครับ และจะมีในส่วนของกล้องถอยให้คุณด้วยนะโลโก้ Camry คมๆ ชัดๆ นะครับ และฝาท้ายของ Camry ข้อดีนะครับ มันคือมันจะมีโช้คด้วยนะใครสนใจมาจัดได้นะสำหรับ Camry คันนี้นะครับ 2.0 รุ่น G ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หมื่นกับอีก 700 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อน 1,700 บาทตลอดสัญญานะครับ โป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับ body สวยนะคันนี้ได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะคันอื่นที่ผมเห็นนะ Camry เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะ 6 ปลายไหมแต่คันนี้ครับคุณได้ปี 19 ที่ผลิตปลายปี อยากรู้ว่าปลายยังไงนะรู้สึกว่าเดือน September นะอ่ะรถล็อกขออภัยนะครับนะกุญแจอยู่ในรถนะครับอ่ะใครสนใจคันนี้มาจัดได้โป่งซุ้มล้อหน้าแนบชิดสนิทนะ body สวย นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 10,000กับ700 บาทเองนะคันอื่นที่เคยขายก็ 6 ปลายไหม คันนี้มันราคาดีนะครับ แค่ 639,000นะ6ต้นๆ แบบนี้นะสนใจมาจัดได้ครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ มาดูด้านในพวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายวางสายนะ กดปรับ display สั่งการด้วยเสียงได้ มี cruise control ให้แล้วนะ push start อยู่ตรงนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ170,000พอดี 170 นะ170,000พอดีเบาะสภาพดีแน่น ๆ ตึง ๆ ครับ นะเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะแล้วก็มีกระจกออโต้มี memory seat ให้คุณ 2 จุดนะครับกระจกพับข้างเราปรับแบบไฟฟ้าได้แล้วกดตรงนี้ที่มันเป็นตัว A อ่ะตั้งให้เป็นตัว A ปุ๊บแบบนี้จะเป็นออโต้แล้วนะครับ นะเบาะก็จะมีที่ดันหลังแรงต่างให้ด้วยนะมาสตาร์ทให้คุณดูดีกว่า นะสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับสำหรับคันนี้ตะกี้นะเปิดรถไม่ได้เปิดท้ายไม่ได้เพราะว่า รถล็อกอยู่นะ คือผมขับมาจอดเนี่ย central lock มันทำงานนะครับมันก็เปิดได้แค่ประตูด้านคนขับนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเช็คด้านท้ายให้ดูนะด้านบนตรงนี้ครับ มีเขาเรียกว่ากระจกตัดแสงออโต้นะไฟตรงนี้ก็ LED มีที่วางแว่นตากันแดดให้คุณครบแล้วแบบนี้นะ สภาพดีนะแลกรับเข้าใหม่ครับเลอะฝุ่นนิดหน่อยนะ เดี๋ยวปรับสภาพให้แอร์เป็น Dual Zone มี Wireless Charger แบบนี้นี่ นะมี Wireless Charger นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะเกียร์อัตโนมัติ ECVT ตัวเกียร์นี่ 6 speed นะครับ มีกล้องถอยมีจอ touch screen ครับเมนูใช้งานง่าย นะใช้งานง่ายครับปลอดภัยนะมีกล้องถอยให้แบบนี้ เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ มือเดียวเลยอ่ะให้ดูลำดับครับที่ 1ลำดับที่ 1 ไม่มีบุคคลครอบครองนะรถเป็นชื่อบริษัทนะครับ ตรงนี้เป็นลายไม้นะตรงนี้ก็เป็นสีออกดำเงาๆแบบนี้นะครับรถสวยสภาพดีแอร์แบ็กก็7ใบแล้วนะครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยสำหรับ Camry ครับ 2.0 รุ่น G นะฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนหมื่นกับอีก700 บาทเองได้ปี 19 ผลิตปลายปีจด 20 นะมีม่านข้างให้แบบนี้ แอร์หลังมีให้แล้วนะหา Camry ครับราคาถูกๆสภาพเกรด A แบบนี้มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับรถเข้าใหม่สภาพสวยกริบแบบนี้มองไปด้านหน้า นะครับคอนโซลสวยครับสีดำนะมี ambient light ให้เล็กๆนะสำหรับด้านข้างคนขับนะครับคอนโซลสีดำมามีลายไม้หน่อยๆนะครับเบาะสภาพดีเราสามารถปรับเบาะจากตรงนี้ได้ด้วยนี่สไลด์หลังมาได้นะครับด้านหลังก็จะมีม่านนะครับ ม่านข้าง 2 จุด manual แล้วมีม่านไฟฟ้าหลังนะครับไฟอย่างนี้นะ LED ให้แล้วนะครับแอร์แบ็ก7ใบครับรอบคันเลยหา Camry ครับราคาดีนะครับผมย้ำเลยว่าคันเนี้ยราคาดีครับเก๋งใหญ่นั่งสบายราคาแค่639อ่ะนะครับฟรีดาวน์ครับคุณผ่อนอยู่เท่าไหร่เอง 1,700นะคุ้มเลยนะสำหรับคันนี้นะนี่นะไป tap เบาๆก็เด้งเปิดแล้วนะมันจะมีโช้คให้นะครับตะกี้เปิดไม่ติดนะช่วงต้นคลิปเพราะว่ารถมันล็อก central lock มันทำงานนะเนี่ยผมขับมาจากข้างหน้านะผมขับมาเนี่ยระยะตรงนี้มันวิ่งเกินสัก20นะ central lock มันทำงานนะครับ test ให้แล้วครับช่วงล่างดีนะขับรอบบริษัทให้แล้ว2รอบนะด้านหลังตรงนี้นี่คันหลังตรงๆคมๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับปรับสภาพให้นะเช็คให้ละเอียดอยู่แล้วนะทุกซอกทุกมุมครับมาดูโครงสร้างด้านหลังกันนี่ด้านหลังตรงนี้นะครับสีเป็นสีเขาเรียกว่าเหล็กสีดำเขาชุบสีพื้นก็สีนั่นแหละนะครับไม่มีพ่นทับคุณเปิดมาเจอดำเงาๆคุณรู้เลยว่ามันโดนถึงโครงสร้างนะเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับล้อสำรองอยู่ครบหูนี้ล้อสำรองไม่เคยใช้เลย นะคันนี้ล้อสำรองไม่เคยใช้ครับโครงสร้างด้านหลังเดิมๆนะรับประกันครับไม่มีรอยออกครับไม่มีรอยทำใหม่ไม่มีรอยพ่นทับครับท้ายเดิม 100% มาเช็คนะตรงนี้ครับไฟท้ายของแท้ของเดิม นะแล้วสีตรงนี้ด้านๆนะครับสปอตเป็นอาร์ค นะในส่วนของหัวน็อตล่ะมาเช็คกันนี่หัวน็อตฝาท้ายครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไขขยับใดๆ นะสภาพดีมากนะครับใครสนใจ Camry สภาพสวยเดิมผมแนะนำคันนี้นะ การันตีว่าซื้อได้นะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยแกะขันไขขยับนี่แบบนี้เลย นี่ถ่ายจ่อๆให้ดูนะพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองหารถมือสองสักคันนะครับนึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะคัดรถสวยคัดเกรด A ครับให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้ทุกวันนะทยอยเข้ามาใหม่เยอะครับแต่คันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าถ้า Camry Gen เนี่ย ตั้งแต่อยู่บริษัทเพชรยนต์มานะ4ปีนะครับคันนี้ราคามาดีสุดอะนะราคาดีมากนะครับมั่นใจว่าคลิปลงไปแป๊บเดียวติดจองเพราะคุณได้ราคาที่มันถูกนะ639อ่ะผ่อนหมื่นกับอีกไม่ข้าม11,000นะครับขอเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มราคารถนะครับผ่อน rate นี้แน่นอนนะผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับใครอยากรู้ว่าค่าผ่อนหรือ เราผ่อนได้ไหมเครดิตเราประมาณนี้เนาะทักมาปรึกษานะครับฟรีไม่คิดเงินนะครับตามเบอร์ติดต่อด้านล่างหรือ Line ID ครับ @pek152 ติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงนะครับให้คำปรึกษาครับด้านรถมือ2ได้ดีที่สุดสำหรับพี่ๆอย่างแน่นอนมาพาพี่ๆมาเช็คโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่ามาดูด้านข้างครับหัวน็อตไม่มีรอยสนิมนะ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆสภาพดีมาก นะครับสภาพดีมากสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับอยู่ครบๆนะครับคันนี้ครับผมมั่นใจว่าอยู่ไม่นานนะราคาถูกนะมีรอยหนีบชุบเบาะสีสปอตเม็ดอาร์คต่างๆสภาพดีนะเลอะฝุ่นนิดหน่อยนะครับมันเข้ามาใหม่นะภายในเขายังไม่ได้สปารถนะแต่ให้ดูกระดูกงูแบบนี้นะสภาพดีหลังคงหลังคาครับไม่มีรอยบุบใดๆอ่ะ นะหารถมือ2สักคันนะครับอยากได้รถเกรด A นะครับต้องบอกงี้รถมือ2 1คันนะครับคุณซื้อที่ไหนก็ได้นะซื้ออำเภอแถวบ้านคุณก็ได้นะซื้อจังหวัดที่คุณอยู่ก็ได้แต่ถ้าคุณอยากได้คัดเกรด A นะครับสบายใจเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะหลัก10ปีหลัก15ปีอ่ะมาที่บริษัทเพชรยนต์ครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับหารถคัดเกรด A ครับถ่ายให้ดูแบบละเอียดเนาะเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองแบบนี้ครับมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ นะสุวินทวงศ์46นะครับเข้ามาหน้าร้านนะครับหรือคุณต้องการนะติดต่อนะหาผมนะครับตามเบอร์ติดต่อด้านล่างสัญญาครับเข้ามาจะออกไปต้อนรับคุณด้วยตัวเองเลยนี่นะรถสวยสภาพดีคอนโซลสวยนะสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบครับนี่ให้ดูนะปลายปีนะครับรถผลิตปลายปี19นะจด20นะราคาแค่639ราคาดีฟรีดาวได้นะครับผ่อนก็เบาๆนะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกับอีก700 บาทตลอดสัญญานะผมมี10สถาบันการเงินนะครับรองรับนะมีบริการจัดไฟแนนซ์นะถึงบ้านนะครับหรือที่ทำงานคุณนะตามจังหวัดที่คุณอยู่เลย มาเช็คห้องเครื่องกันดีกว่านะเครื่องยนต์ครับ VVTiW นะคานหม้อน้ำข้างนะครับด้านหน้าเนาะไฟหน้าเดิมเบ้าโช้คเดิมไม่มีรอยสนิมหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไขขยับซอกแก้มเช่นเดียวกันนะมีเลอะฝุ่นหน่อยนะครับต้องเข้าใจว่ามันแลกรับนะมีคราบฝุ่นนะแต่พูดถึงมันก็ไม่ได้แบบว่าเยินแบบเลอะมากอะไรนะครับสภาพผมว่าโอเคนะคันนี้ซื้อได้นะการันตีครับด้วยประสบการณ์เนาะขายมาผมว่าโห700-800 คันได้นะ4 ปี สภาพดีครับใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ065 951 3374 Line แอดครับ PEK 152วันนี้มีรถสวยๆมาให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้นะครับใครถูกใจ Camry ราคาถูกนะครับปี 19 ผลิตปลายปีจด 20 ไมล์ 170,000 2.0G สีบลอนด์นะสียอดนิยมเลยดูแลสาง่ายนะผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ เช็ครถให้215 จุดโดยชิคครับนะดอกเบี้ยก็ต่ำนะครับและรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ1 ปีจากศูนย์บริการสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยกดเบอร์ครับ0659513374 หรือ Line ครับ Line หาผมได้นะ @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ